2 โล 6ค่ะก้อนนี้สันคอหมู ยายได้มายายก็จะเอามาล้างแล้วก็เอามาแล่ทำหมูแดดเดียวนะคะ ซึ่งยายได้สูตรมาเป็นสูตรของป้าหมวย ซึ่งยายชอบลูกยายก็ชอบค่ะ อันนี้เป็นตัวทำคอหมูย่างนะคะยายก็จะเก็บไว้ ยายก็จะหั่นขวางนะคะ ไม่หั่นตามลายเนื้อ เพราะเดี๋ยวเนื้อจะหยาบ ถ้าเราหั่นตามลายเส้นยาวเนื้อนะคะ เราต้องหั่นขวางเลย มาค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ใส่น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อ2กิโลนะคะ อันนี้ผงอโรมาตนี้ประมาณ บ้านยายเรียกอโรมาตนะคะ ผงนี้ก็อยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ ยายจะใส่เยอะหน่อย เพราะยายไม่ใส่ชูรส อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือนี้ยายจะใส่1ช้อนชาพอค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนี้ยายจะใส่1ช้อนชา เอ้ย2ช้อนชาค่ะ พอ เพราะว่ายายใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วเมื่อกี้ จากนั้นมาโคเรค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ให้เข้าเนื้อประมาณ5นาทีค่ะ ยายก็จะชิมไปนิดๆ เอาใช้มือแตะดูนะคะ จากนั้นก็มาตากนะคะ ก็จะเรียงไม่ให้ติดกันเท่าไหร่นะคะ เพราะเวลาแห้งแล้วมันดึงออกยาก แล้วมันก็ติดตะแกรงด้วย วันนี้ยายทำได้อยู่ที่4ตะแกรงนะคะ2โลครึ่งเนี่ยได้4ตะแกรง ยายก็จะออกไปไว้ข้างนอกค่ะ ยายมีเครื่องดึงน้ำหรือเครื่องดีไฮเดรตนะคะ ซึ่งสะดวกมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันไม่มีแดดตาก พอได้เครื่องนี้มาแบบโอ้โหสุดยอดอะแนะนำเลยนะคะ ใครที่อยู่เมืองนอกอยากกินเนื้อแดดเดียวนี่ค่ะ เครื่องยายจะเอาไว้ข้างนอกค่ะ เพราะว่ายายหมักน้ำปลาไม่อยากให้บ้านเหม็นน้ำปลา เสร็จแล้ว <laughs> บางครั้งนะคะ หิมะตกเยอะๆ ก็ต้องเอาไปตากไว้ในตู้กระจกยายค่ะ เพราะว่าในตู้กระจกยายมันก็จะอุ่นนิดนึง จะไม่ทำให้เครื่องเสีย ยายกลัวเครื่องเสียเนาะ ไม่ตั้งไว้ข้างนอก ก็จะตั้งไว้ในตู้กระจกแทน โอ้ สะดวกมากเลยค่ะ แต่พอใช้เครื่องเสร็จนะคะ ยายก็จะเอาเข้ามาไว้ในบ้านเหมือนเดิม เพราะเดี๋ยวอากาศเย็นเครื่องเขาจะเสีย อันนี้ก็อากาศบรรยากาศ โอ้โห หิมะขาวโพลนยังได้กินเนื้อแดดเดียว มันสุดยอดมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่เหมือนทุกปี ยายต้องรอให้มีแดดแล้วค่อยไปตาก ปีนี้โอ้ได้กินเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว นี่ค่ะ ได้สี่ตะแกรงนะคะ ที่ยายตากเสร็จ ยายก็จะเอามาลองทอดดูค่ะ ว่ารสชาติอร่อยไหม นี่แหละค่ะ ปรับปรุงกันเอานะคะ รสชาติใครชอบ